แม้ท้องฟ้าอาจจะไม่สดใส แต่ถ้าหัวใจเรานั้นรักกันก็จะดีใช่ไหม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Mercenary ทหารรับจ้างที่จะออกไปฟาดฟันศัตรูนะครับในโลกแห่งความ Dark Side นะ ซึ่งเรานะครับสามารถเล่นง่ายๆนะครับ เพียงเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเราจะต้องซื้อเหรียญก่อนนะฮะก็คือเราจะกดลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือใครถนัดนะครับใน PooCoin ก็สามารถก๊อปตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เลขตรงนี้นะ แล้วก็ไปแปะใส่นี่ แล้วเราก็มาทำการซื้อได้เลยจากใน PooCoin อ่า ถ้าเราสังเกตนะครับ เราเห็นอยู่เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเตรียมไว้เฉยๆนะครับ ไว้เป็นค่าอาหารค่าอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถมาซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการคำนวณเหรียญต่างๆเนี่ย เราสามารถมาดูได้จากหน้าแรกตรงนี้ครับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งงบนะครับที่ลงทุนไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับของผมเอง ซึ่งของแอดเนี่ยจะมีแค่สองตัวเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะมีทั้งหมดสามตัวละครด้วยกัน ก็เริ่มแรกนะครับ เราจะต้องมีบ้านก่อน โดยการที่เราเนี่ยจะต้องทำการมิ้นท์นะครับ บาแลกบวกกับตัว ศูนย์จุดศูนย์สาม บี เอ็น บี หรือตีเป็นเงินก็ประมาณสัก สิบสี่ สิบสี่ เหรียญนะครับ สิบสาม เหรียญเนี่ยประมาณนี้นะ ก็ร้อยกว่าบาทครับ บวกกับตัวเหรียญนะครับ เอ่อ แอดตีสักสามแล้วกัน ตีสักสาม มันก็จะตกอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ อ่า ห้าสิบ เหรียญ อ่ะ ใช่ครับ ประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ บวกกับ อ่า บวกกับ บี เอ็น บี เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นี่ ศูนย์จุดศูนย์สาม บี เอ็น บี ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์จุดศูนย์สาม บี เอ็น บี สิบสี่ สิบสี่ นะครับ ประมาณ สี่ร้อย ดิ เออ ประมาณ สี่ร้อย ไม่ใช่ร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า เมื่อกี้ หกพัน เท่าไหร่นะ เดี๋ยว กลับไปใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็ตีเป็น บี ยู เอส ดี แล้วก็เอามา บี ยู เอส ดี โอเค อันนี้ก็คืองบอีก สองร้อย นะครับ อันนี้ประมาณอีก เจ็ดพัน กว่าๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ สามเหรียญ ประมาณ ห้าสิบ บวกกับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ ประมาณ สองพัน บวกค่าแก๊สอีกประมาณ สามสิบ บาท ในการมิ้น ก็ประมาณ อ่ ตีกลมๆแล้วกันสัก สองพันสองร้อย อ่ะ สองพันสองร้อย อันนี้ สองพันสองร้อย นะครับ เริ่มแรก สำหรับการ mint barrack หนึ่งอัน แล้วก็ต่อมานะครับเป็นตัวละครของเรา ตัวละครเนี่ยจะตกอยู่ที่ตัวละ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ประมาณ สามสิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ ต้องอันนี้ สามสามเก้า เก้าร้อยหกสิบ บวก บวกด้วย เก้าร้อยหกสิบ เดี๋ยว สองสองสอง อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น ตัวบาแลกนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวละคร เก้าร้อยหกสิบ บวกกับ สี่สี่ศูนย์ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ตีกลมๆไว้ บวกค่าแก๊สไปอีก อ่ะ ตีบวกค่าแก๊สกับเศษนิดนึง อีกร้อยหนึ่งเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน อ่ะ จบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ต่อมา อ่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่อยาก อ่า เล่นแบบ มันจะมีเล่นแบบสองอย่างนะครับ ก็คือรวมแบบเป็น squad ก็คือเล่นแบบคล้ายๆกับซีไมล์เนาะ ก็คือเราเอาตัวม้าเนี่ยเหมือนดาว รวมยานแล้วก็ไปตีดาว ส่วนโซโล่นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวฮีโร่ตัวเดียวเนี่ย ตอนนี้คือเอาไปรวมแล้วไง มันก็เลยไม่มี อ่ะ ถ้าเราใช้ตัวเดียวนะครับ ตีเนี่ย มันจะได้รอบหนึ่งอยู่ประมาณ อ่า สี่เหรียญ หรือประมาณสามเหรียญเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวต้องลองตีนะ เพราะว่าตอนนี้เขามีการปรับ ปรับใหม่นะ ปรับใหม่ อืม หรือลองติดตามข่าวสารในกลุ่มได้นะครับ ห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า พอเขาลดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะรู้ว่าได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่ ครับ ได้ประมาณ สี่ เพราะเขาปัดเศษให้ เพราะว่าของแอดเมื่อวานตีก็จาก ยี่สิบ เหลือ สิบหก นะครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใหม่ อ่า สิบหก เท่าเดิมนะครับ สิบหก แต่มันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไต่ลำลำดับไปเรื่อยๆนะครับ มีลำดับด้วย คือถ้าเกิดว่าเราจะรวมโซนนะครับ เข้าไปตีในโซนต่างๆที่เป็น อ่า เหมือนคล้ายๆกับดาว คือเราจะต้องมีตัวละครทั้งหมด สาม ตัวขึ้นไปจะคุ้มค่านะครับ หรือสามารถดูจากในกลุ่มได้นะ อันนี้ก็จะเป็นภายในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้นะ จะได้เข้ามาสอบถามข้อมูลอะไรกันได้เลยนะครับผม ในส่วนของ อ่า ตัวละครนะครับ ของแอดเนี่ยอาจจะมียังไม่ได้เยอะนะครับ บางคนในกลุ่มเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้อีกนะ เห็นบางคนจัดทีมแบบหลายๆทีม ซึ่งมันคุ้มยังไงครับ คือการจัดทีมอ่ะยิ่งเยอะใช่ไหมครับ ก็เหมือนเวลาเราไปตีดาวครับ เราแบ่งทีมหลายๆทีมเหมือนกองยานครับ ถ้าเรามีกองยานเยอะๆใช่ไหมครับ มันก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ เออ โดยรวมนะครับ อันเนี้ยพอจัดแล้วใช่ไหมอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือรวมอีกก็จะเป็นในฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ม้าอีกบวกไปอีก สอง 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 เพราะว่ามันเท่ากันนะครับ บาแลกกับตัวม้า ประมาณ สี่พัน นะครับ ในส่วนนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวละครเราจะมีต้อง เอ่อ จะให้คุ้มเลยนะครับ มีสี่ มีสี่เป็น หกพัน นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกนิดหน่อยเองครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ่า แอดตีสักประมาณ พันหนึ่งแล้วกัน บวกไปอีก หนึ่งพัน อ่า มีทั้งหมด ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ถ้าเกิดเปิดมาแล้วได้เป็นหนึ่งเนี่ย เหมือนยานหนึ่งดาวเนี่ยก็ <laughs> ซวยไป <laughs> แต่ถ้าได้ยานสองดาวใช่ไหมครับ หรือได้สามหรือได้สี่เนี่ย ทีเดียวอาจจะจบนะครับ แต่ว่าถ้าไม่จบเนี่ย เราก็ต้องบวกเพิ่มอีก สองพัน นะครับ สมมติว่าเราเปิดได้แค่สองใช่ไหม เราก็ต้องเอาสอง สอง สอง บวกเข้าไปเพื่อให้มันจุคนได้ทั้งหมดสองคน ก็จะเป็น เจ็ดพัน นะครับ แล้วเมื่อเอามารวมกันนะ กับตัวละครที่เราเปิดไปแล้วสี่ตัวนะครับ หกพัน ก็ประมาณนี้ครับ หมื่นสามพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ไม่ ไม่ได้ลงทุนสูงอะไรมากนะครับ ต่อหนึ่งทีมประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมบวกค่าแก๊สสัก สามพัน นะครับ เผื่อไว้เลยติดกระเป๋าไว้ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองโซโล่ก่อนก็ลองตัวเดียวก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แอดเนี่ยก็ว่าจะลองตัวเดียวอยู่นะครับ เพราะว่าไปจม เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เอ่อ มีอีกค่าหนึ่ง อ๋อ ค่าอาหารครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อ่า รวมค่าอาหารด้วย ไอ้ ไอ้ สามพัน นี่คือรวมค่าอาหารด้วยนะครับ ก็คือเผื่อไว้ อย่างเช่น ค่าอาหาร ค่าสัญญา ค่าสัญญาเนี่ยจะเสียประมาณวันละหนึ่งดอลลาร์ คือเราก็ต้องคำนวณนะครับ สมมติว่า อ่ะ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ มันจะเสียอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า M Go สมมตินะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดหกห้า M Go นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หารด้วย สิบสี่ อ่า อันนี้ก็ประมาณวันละสองเหรียญนะครับ ไม่ใช่วันละหนึ่งนะครับ วันละสอง หกสิบหก บาทนะครับ เป็นค่าสัญญา ค่าสัญญาจะตกวันละ หกสิบหก บาท ถ้าเกิดว่า สี่ ทีมเนี่ย มันจะมีตารางอยู่นะครับ สี่ ทีม เนี่ยครับ อ่า อันนี้จะเป็นตารางนะครับ ที่ทางแอดมินในกลุ่มเนี่ย เขาได้ทำไว้แล้วเนาะ สมมติว่าถ้าเรามีทั้งหมดนะครับ สี่ ตัวนี่มาเลยนะครับ อันนี้เป็นโซนนะ มี สี่ ตัวเริ่มแรก โซนหนึ่งนะครับ สี่ ตัวจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ อ่า ส่วนถ้าเหลือเรามี เอ่อ เข้าโซนสองเนี่ย เรามี สี่ นะครับ เราก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าถ้าดูจากแรงค์นะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ อ่า เห็นไหม ยิ่ง ยิ่งมีเยอะยิ่งดี แต่ถ้ามอง มองแล้ว อ่า ถ้าเอาให้คุ้มนะครับ สมมติว่า อ่ะ ที่คิดไว้ ถ้ามีงบประมาณ สองหมื่น เนี่ย ก็ไปหกเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเรามีประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ย ก็สี่ก็ได้ครับผม สี่ก็นี่ครับ ได้ประมาณวัน วันหนึ่งนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือถ้าเราไต่ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้สูงสุดถึงนี่เลยครับ อ่า โซนที่หกนะ เหมือนดาวหกนั่นเอง ก็อัตราการคืนทุนนะครับ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ถึงประมาณ สามสิบ วันนะครับ แล้วแต่ดวงด้วย ถ้าดวงดีก็ได้ตัวแบบ ที่เรียกว่าเราไม่ต้องเสียต้นทุนเยอะเนาะ ก็ทำให้เราประหยัดมากขึ้นด้วยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวอันนี้ลองเข้าไปโจมตีกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามีอัตราการแพ้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากตรงนี้เลย นี่ครับ วินนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่ส่วนของเลเวลนะครับ ถ้าเราเลเวลหนึ่งเนี่ย แอดก็สามารถเข้าไปตีตรงนี้ได้ ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเหรียญ และถ้าเกิดว่าไปโซนนี้ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลว่าจะต้องเพิ่มเป็นสี่ เอ้ย เป็นสามตัวเนี่ย ก็จะเข้ามาโซนนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะลองฟัดกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า จะชนะหรือแพ้หรือได้เท่าไหร่นะครับ มา เอ้ย โจมตีก็ได้สิบหกนั่นแหละ แต่ว่าจะชนะหรือแพ้มันก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ มาแล้วครับ ตึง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  ใครคิดถึงเกมสมัยโบราณเมื่อก่อนนะครับ ที่เป็น Final แบบยุคแรกๆเนี่ย น่าจะชื่นชอบนะ ผมว่าเขาก็ทำได้ดีนะ โอเคครับ นี่ครับก็ได้สามสิบสองเหรียญแล้ว แค่สองวันนะครับ วันหนึ่งนะครับตก เอ่อ สิบหก ใช่ไหมครับ แอดก็จะได้อยู่ ห้าร้อย นะครับ หักลบสัญญา หกสิบ บาท ลบแก๊สอีก หกสิบ เหลือประมาณนี้ครับ เอ่อ อาหารอีกนี่ อาหารอีก อาหารนี่เสียอะไรเนี่ย ดูกัน เฮ้ย โถ ก็ยี่ ยี่สิบ เมื่อกี้มี ยี่สิบเก้า ลบ ตอนแรกมีอยู่ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลบไปอีก ยี่สิบเอ็ด เหลือ แปด กินอาหารครั้งละ ยี่สิบแปด ถ้า ยี่สิบแปด เนี่ย ก็ต้องเอามาใส่เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า M Grow ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ เหรียญ ค่าอาหารก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่ ต้อง จุดสาม คูณด้วย สามสอง ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เอา ห้าร้อย ก็พอเหลือประมาณ สามร้อย ครับ วันละ สามร้อย ก็จะได้ประมาณ เก้าพัน บาท ก็โอเคนะ หรือว่าโอเคนะ สำหรับทีม สอง ตัวเนาะ แต่จะให้คุ้มจริงๆก็คือ สี่ ตัวเนี่ยกำลังดีครับ สี่ ตัว เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับว่า หางบก่อนนะ อาจจะมา เพิ่มคนเข้าไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเพิ่มคนเนี่ย เราจะต้องทำการ เอ่อ เพิ่มทีมก่อนเนาะ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไป มิ้นตัวละครเพิ่มเนาะ นี่ ก็คือเราเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องมิ้นตัวละครเพิ่มเพราะว่ามันจุได้แค่สองเนาะ แล้วถ้าเกิดเราจะเพิ่มอย่างที่แอดบอกไปเลยนะครับว่าเพิ่มอีกสองนะ เพิ่มอีกสองก็คือสมมติว่าเราแรนดอมใช่ไหมครับ หนึ่งตัวเนี่ยใช้งบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองตัวคือ สามพัน สามพัน โดยประมาณนะ สามพัน กว่าๆนะครับ สามพันสามร้อย อะไรอย่างนี้ แล้วก็ อ่าม้านี่อีกประมาณ สองพัน นะครับ สองพันสองร้อย ถ้าเกิดว่าม้าตัวเดียวจบก็จบที่ จบที่ สองพัน แล้วก็อีก หกพัน เป็น เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ตีสัก แปดพัน นะครับ แอดก็จะจบ แปดพัน แปดพัน สิบหก บวกไปอีก สอง นะครับ เป็น สิบแปด ก็อัตราเกินการคืนทุนก็อยู่ประมาณ สามสิบ วัน ยี่สิบห้า วัน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเราชนะติดติดกันเลยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วันก็คืนแล้วนะครับ ถ้าชนะติดติดกันเลยนะ อันนี้แอดว่าจะลองแยกออกมาแบบโซโล่ดูนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อ ถ้าโซโล่เนี่ยได้อยู่ประมาณ สี่ นะครับ คูณ สอง ตัว ถ้าได้ แปด สมมติว่าได้ประมาณ สิบห้า วัน ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สามพัน แล้วถ้าเดือนนึงอ่ะ อ่า อันนี้เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเป็น ยี่สิบ วัน เออ เอ้ย สัก ห้า แล้วกัน ยี่สิบห้า เพราะว่าแตก ห้า วันแล้วกัน อ่ะ สมมุตินะครับ คูณด้วย สี่ คูณด้วย ประมาณ สองร้อย เหรียญครับ ก็ถ้าเล่นโซโล่จะได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ โดยปกติ ถ้าเล่นแบบ เออ squad นะครับ จะได้เยอะนะ ก็ถ้าแนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นแบบได้รายได้โอเคหน่อยก็ squad นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเออมันได้ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เล่นเป็นโซโล่ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมเนี่ยตัดสินใจว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากในกลุ่มนะครับ สอบถามได้นะ เออ แอดก็ยังไม่ได้ไปไกลอะไรมากนะครับ ก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าเอองบน้อยช่วงนี้ก็จมหลายเกมครับ เล่นหลายเกม ซิ่งเยอะๆ ไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อนนะ <laughs> อ่าสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าซิ่งนะครับ สายซิ่งนะ ใครอยากจะซิ่งที่แท้ทรูนะ เพราะว่าเด็บไม่ได้เปิดหน้าแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับ ที่อาจจะดูแบบว่าเทาๆนะครับ เหมือนฟันทองอะไรเงี้ย บางคนบอกเสียวๆ ก็ลองตัดสินใจนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอออยากเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็จัดกันได้นะครับ